ลาผู้หญิงถึงผู้หญิง รวยกว่าตอนอ่านข่าว บ้านบนดอยไก่มีสุข กว้านซื้อที่ทั้งเขาไร่ละ4 ล้าน มีสุขคุณดิลกชัยพัฒน์ชื่อเล่นว่าไก่ นามสกุลเดิมแจ้งมีสุข พิธีกรรายการโทรทัศน์ผู้หญิงถึงผู้หญิงทางช่อง 3 มีสุขแจ้งมีสุข จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาโทคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้านชีวิตครอบครัว ไก่มีสุข ได้สมรสกับพงศกรคุณดิลกชัยพัฒน์หรือคิม ช่างภาพโฆษณาบริษัทเกียร์เฮด เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2556 หลังจากที่ทั้งคู่ได้คบหาเป็นแฟนแค่ 2 เดือน และปัจจุบันมีลูกสาว1คนเป็นผู้หญิง ชื่อน้องนามรูป และย้ายชีวิตไปอยู่ต่างจังหวัด อบขนมสร้างแบรนด์กิจการของตัวเอง ภายใต้ชื่อ มีสุขโฮมเมดเบเกอรี่ บายมีสุขแลนด์ หายหน้าหายตาไปนาน นับตั้งแต่ตัดสินใจหันหลังให้กับจอทีวี เพื่อกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวที่บ้านไร่ท่ามกลางธรรมชาติ ในอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สำหรับอดีตผู้ประกาศสาวคนเก่งอย่างไก่มีสุข ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นเธอบนหน้าจอโทรทัศน์ยามเช้าเหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอ เรามักจะได้มีโอกาสได้เห็นภาพถ่ายวิวสวยๆ รวมถึงวิถีชีวิตธรรมชาติของลูกสาวและเธอ น้องนามรูปอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกันกับภาพถ่ายที่เมื่อไม่นานมานี้ ที่คุณแม่ไก่มีสุข ได้นำภาพมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมซึ่งเผยให้เห็นบรรยากาศการใช้ชีวิตอยู่บ้านในช่วงนี้ของน้องนามรูปว่าในแต่ละวันลูกสาวของเธอต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง ล่าสุดในบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของไก่มีสุขได้โพสต์ภาพบนดอยสูง พร้อมแคปชั่น เอาจริงๆ เมื่อก่อนไม่ค่อยกล้าแชร์ขายที่ดิน เพราะเกรงใจคนติดตามเราในโซเชียล แบบประมาณว่าขายทุกอย่างเลย นอกจากเบเกอรี่ เลยขายแต่ออฟไลน์มาตลอด จนวันนี้มีลูกค้าพูดว่า ขอบคุณคุณไก่ที่แนะนำให้ซื้อที่ในวันนั้น พี่เลยมีเงินเก็บเป็นก้อนในวันนี้ ที่ดินเก็บไว้ยังไงก็มีแต่ขึ้นราคา ไม่เน่าไม่เสีย ทิ้งไว้เฉยๆ หมดเรื่องทุกอย่าง ที่ดินก็ขึ้นราคาเฉยเลย ใครอยากเก็บเงินผ่านทางที่ดิน พี่ไก่แนะนำนะคะ ขอบคุณของลูกค้า ทำให้ไก่กล้าแนะนำค่ะ